แกต้องให้พ่อแม่กราบแกก่อนใช่ไหม แกถึงจะนึกถึงปากท้องคนที่บ้าน มากกว่าผู้หญิงคนนั้น
เมื่อไหร่พ่อกับแม่จะเลิกพูดแบบนี้กับฉันสักทีอะจ๊ะ ทุกวันนี้ ฉันทำเพื่อพ่อกับแม่ไม่พอใช่ไหมจ๊ะ
แล้วที่พ่อแม่ทำอยู่เนี่ย ทำเพื่อใครกันวะ ไม่ใช่เพื่อแกกับน้องๆแกหรือไง แกรู้ไหม ธนาคารกำลังจะยึดที่ดินผืนสุดท้ายของเราแล้ว
อะไรนะจ๊ะพ่อ
ถ้าแกไม่รู้ ก็รู้ไว้เถอะ ว่าพ่อแม่ไม่อยากทำให้แกลำบากหรอก แม่แกคิดอยากจะผูกคอตายไปตั้งหลายรอบแล้ว เพื่อตายไป จะได้ไม่เป็นภาระของแกอีก แม่แกไม่อยากบังคับแกหรอกนะไอชา ถ้าแกอยู่กับคุณนาย ตัวแกเองนั่นแหละ ก็จะสบาย แต่ถ้าแกคิดว่าที่แกกำลังทำอยู่เนี่ยมันดี ก็ทำต่อไป ฉันจะไปคุยกับแม่แกให้เอง
โว้ย
คุณนายคะคุณนาย
คุณป้ามีอะไรเหรอคะ
คือฉันอยากจะบอกคุณนายเรื่องเมื่อคืนนี้ค่ะฉันไปคุยกับไอ้ชามันแล้ว มันไม่มีอะไรเลยนะคะที่มันเป็นห่วงหนูเคลียร์น่ะก็เพราะว่ามันรู้สึกผิดที่มันทำให้หนูเคลียร์เกือบตายไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นจริงๆค่ะ
ถึงมันจะมีอะไรมากกว่านั้น มันก็ไม่เกี่ยวกับฉันอยู่ดีอะค่ะ
เกี่ยวสิคะ ไอ้ชาน่ะมันให้ฉันมาบอกคุณนาย มันกลัวว่าคุณนายจะเข้าใจมันผิดนะคะ
คุณป้าคะ ฉันไม่ใช่เด็กสาวอายุ17 18ที่ยังมองโลกสวยอยู่นะคะ ฉันผ่านสามีมาทั้งเจ้าเล่ห์แล้วก็เจ้าชู้ ทำไมฉันจะมองไม่ออกว่าใครเขาคิดยังไงกับฉัน แล้วฉันก็รู้ว่าชาเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับฉันขนาดนั้นด้วย
ไม่จริงหรอกค่ะ ถึงคุณนายจะผ่านอะไรมามากมาย แต่คุณนายก็ไม่มีวันรู้จักชาได้มากเท่ากับฉันที่เป็นแม่ของมันหรอกค่ะ
คุณป้าคิดว่าอาชาเขารู้สึกยังไงเหรอคะ
ฉันเชื่อว่าคุณนายต้องรู้จักนิสัยชามันแล้ว ชาน่ะมันเป็นคนมีศักดิ์ศรี ต่อให้อดมันก็จะบอกคนอื่นว่าอิ่ม ใช่ไหมล่ะคะ
ค่ะ ฉันเห็น
แล้วคุณนายคิดว่าที่คุณนายมาเห็นฐานะที่แท้จริงของครอบครัวชามันแล้วเนี่ย ชามันจะกล้าแสดงออกให้คุณนายรู้เหรอคะ ว่ามันรู้สึกยังไงกับคุณนาย
คุณป้าหมายความว่ายังไงคะ
คุณนายชอบชามันหรือเปล่าคะ
คุณป้าคะ
ที่คุณนายบอกฉันว่า คุณนายผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายคุณนายมองคนออก แล้วฉันที่อายุมากกว่าคุณนายเป็นสิบสิบปีเนี่ย คุณนายคิดว่าฉันมองคุณนายไม่ออกเหรอคะ
ถ้าฉันเป็นอย่างที่คุณป้าว่าจริง คุณป้าจะรังเกียจฉันไหมคะ
ฉันต่างหากล่ะคะ ที่ต้องเป็นฝ่ายถามคุณนายว่าคุณนายรังเกียจลูกชายฉันหรือเปล่า
อย่างอาชามีอะไรที่ต้องรังเกียจเหรอคะ
ก็ฐานะของมันไงล่ะคะ
ถ้าฉันรังเกียจฉันคงไม่มาที่นี่หรอกค่ะ
ขอบคุณคุณนายมากนะคะที่ไม่รังเกียจความจนของเรา แต่ไอ้ชาเนี่ยมันเป็นคนรักศักดิ์ศรีมากเกินไป ต่อให้มันรู้ว่าคุณนายไม่รังเกียจฐานะของมัน แต่มันก็คงไม่กล้าชอบคุณนายหรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นคนไม่มีอะไร แม้กระทั่งสมบัติชิ้นสุดท้ายของมันเนี่ย ก็กำลังจะโดนธนาคารยึดอยู่พรุ่งนี้แล้วล่ะค่ะ
คุณป้าหมายถึงที่ดินของอาชาเหรอคะ
ค่ะ ฉันนี่มันเป็นแม่ที่เลวจริงๆนอกจากจะให้ลูกต้องลำบากหาเงินส่งเสียเลี้ยงดูแล้ว ฉันยังล้างผลาญสมบัติของลูกจนลูกไม่มีอะไรเหลือแล้ว จนมันไม่มีหน้าไปชอบผู้หญิงที่ไหนแล้วค่ะ
คุณป้ามีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
ฉันคนนี้ก็คน ไม่ได้เป็นแค่ตัวอะไร คิดจะจริงก็ไป อยากได้คืนก็มา ฉันคนนี้ก็คน อย่ามาหวังอะไรดีกว่า ใจฉันมันชา รักมันหมดไปนานแล้ว เห็นฉันเป็นตัวอะไรจึงได้มาเมื่อเธอต้องการ และแล้วพอเธอรำคาญก็ผลัก